สวัสดีครับ วันนี้ทำง่ายอร่อยมากจะพาทุกคนนะครับมาทำเมนูน้ำพริกปลาทูมาดูส่วนผสมกันเลยครับ มีพริกแดงจินดานะครับผม กระเทียมนะครับ หอมแดง มีมะนาวนะครับที่เก็บมาจากในสวนของผมเมื่อสักครู่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นคือปลาทูนะ แล้วก็มีใบตองนะครับผม พริกหยวก ผักสดดอกแครแล้วก็แตงกวานะครับ รวมไปถึงไม้จิ้มฟันที่เราจะใช้วันนี้ ก่อนอื่นนะครับผมตั้งกระทะนะครับผม แล้วก็หยอดน้ำมันนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราจะคั่วพริกหอมกระเทียมนะครับ จะให้ไม่ให้ส่วนผสมต่างๆไหม้ได้นะครับ ผมก็จะคั่วได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เติมทุกอย่างลงไปนะครับผม แล้วก็คั่วจนสุกเลยนะครับ ก็จะสุกก็จะเป็นเริ่มหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตักพักไว้ได้เลยครับผมหลังจากนั้นนะครับนำพริกหยวกลงไปคั่วต่อ คั่วจนสุกเลยนะ แล้วก็ตักทุกอย่างพักไว้ได้เลยครับ จากนั้นนะครับเรามาห่อปลาทูด้วยใบตองกันครับ แล้วก็กลัดด้วยไม้จิ้มฟันนะครับทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็นำลงกระทะไปย่างให้สุกหอมด้วยใบตองเลยครับ จะได้กลิ่นหอมของใบตองมากๆเลยนะครับ ปลาทูของเราเนี่ยมันจะสุกอยู่แล้วนะครับ แต่เราเอาไปย่างเพื่อให้ความหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ น้ำพริกของเราจะได้อร่อยต่อไปนะครับผมจะโขลกพริกหอมกระเทียมนะครับที่คั่วไว้แล้วนะครับ โขลกจนละเอียดเลยนะครับผม พอเริ่มได้ที่นะครับ เดี๋ยวผมจะพักไว้แล้วก็ไปต่อกันที่พริกหยวกนะครับ พริกหยวกนะครับผมจะไม่ใช้เมล็ดนะครับ เราจะเอาเมล็ดออกให้หมดนะครับ แล้วก็ลงครกโขลกต่อจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับผม พอละเอียดได้ที่นะครับผมก็นะครับใส่เนื้อปลาทูนะครับผมที่เราแกะเนื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงครกลงไปเลย เนื้อปลาทูเยอะมากเลยนะครับวันนี้ แล้วก็โขลกต่อนะครับจนเข้ากันดีนะ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ความหอมเริ่มมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะเติมเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงของผมก็จะมีน้ำปลานะครับ วันนี้ผมใช้น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมกับปลาทูสามตัว แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับผมคั้นสดนะครับจากสวนเลย ผมใช้แค่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม แต่ว่าถ้าใครชอบทานเปรี้ยวกว่านี้ก็เติมเยอะกว่านี้ได้นะ โขลกให้เข้ากันนะครับจนเป็นเนื้อเดียวกัน นะฮะ ให้เครื่องปรุงเข้ากับเนื้อปลาทูเป็นอย่างดี อืม ความหอมเริ่มมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะตกแต่งด้วยผักชีใบเลื่อยนะครับผม แล้วก็ อ่า ผักชีหอมที่ผมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งหน้านิดหน่อยให้มีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ความหอมจากตัวผักชีใบเลื่อยเพิ่มขึ้นนะครับผม จะทำให้น้ำพริกเราดูน่าทานแล้วก็หอมอร่อยมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับผม ผมขออนุญาตชิมหน่อยนะครับ มาดูรสชาติกันนะครับผม อืม รสชาติกำลังพอดีครับผม อร่อยเลยครับ สูตรนี้นะครับผมจะไม่ใช้น้ำตาลนะ บางสูตรเขาจะใช้น้ำตาลด้วย แต่ผมมองว่าในเนื้อปลาเนี่ยจะมีความหวานอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคนไม่ชอบทานหวานมาก ก็เลยแบบว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะครับ ใส่แค่น้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวแค่นั้นก็เพียงพอนะครับผม เพราะความหวานจากตัวปลามีอยู่แล้วนะครับ สีสันน่าทานมากเลยนะครับผม ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ น้ำพริกปลาทูนะครับผม ไว้ทำทานที่บ้านได้เลยนะครับ สูตรนี้ทำง่ายครับผม แล้วก็รับรองว่าอร่อยมากแน่นอน พร้อมเสิร์ฟครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเอาสูตรนี้ไปทำที่บ้านก็สามารถไปทำได้เลยนะครับ รับรองว่าอร่อยยกครัวทำง่ายแน่นอน สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม วันนี้ผมลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ